น้ำท่วมที่สงขลานะ มึงคิดว่ามันเป็นภัยธรรมชาติหรือ มันเกิดจากการบริหารของรัฐบาลของมึงกันแน่นะ
บอยคะที่เขมรน่ะมีกี่โรงเรียนคะแล้วก็สอนหลักสูตรเดียวกันหรือเปล่าคะ โลน่าบอกว่าสาเหตุน้ำท่วมมาจากคำสาป ส่วนบอยบอกว่าสาเหตุน้ำท่วมมาจากการบริหารของรัฐบาล คือแม่งงอะค่ะกับความคิดของเขมรแต่ละคนนะคะ
เนี่ยดูไปดูมาแล้วไอ้ปัญหาน้ำท่วมที่ สงขลานะ มึงคิดว่ามันเป็นภัยธรรมชาติหรือ มันเกิดจากการบริหารของรัฐบาลของมึงกันแน่นะ
บอยคะที่เขมรน่ะมีกี่โรงเรียนคะแล้วก็สอนหลักสูตรเดียวกันหรือเปล่าคะ โลน่าบอกว่าสาเหตุน้ำท่วมมาจากคำสาป ส่วนบอยบอกว่าสาเหตุน้ำท่วมมาจากการบริหารของรัฐบาล คือแม่งงอะค่ะกับความคิดของเขมรแต่ละคนนะคะ
ทำไมแบบมันท่วมอะไรขนาดนั้นคือ ในรอบเท่าไหร่นะ60 ปีใช่ไหม
ถ้างั้นเขาจะเรียกว่าภัยธรรมชาติเหรอคะบอย มันไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่ามันจะหนักหรือจะเบาอะค่ะเพราะมันคือภัยธรรมชาติค่ะ
ประเด็นเรื่อง น้ำที่มันท่วมเยอะขนาดนี้ มันเป็นที่อะไรมันเป็นที่การบริหารจัดการหรือเปล่าหรือ ยังไง
บอยคะก่อนอื่นบอยต้องรู้จักคำว่าแยกแยะก่อนนะคะกับคำว่าภัยธรรมชาติ และคำว่าการบริหารของรัฐบาลนะคะน้ำท่วมมันคืออุทกภัยหรือภัยธรรมชาติค่ะส่วนการแก้ปัญหาภัยน้ำท่วมนั้นมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลค่ะมันคนละอย่างคนละส่วนค่ะรัฐบาลไม่ได้เป็นคนสั่งให้ฝนตกค่ะน้ำท่วมมันคือภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นทั่วโลกซึ่งไม่มีใครบังคับไม่ให้มันเกิดขึ้นได้รัฐบาลมีหน้าที่รับมือและแก้ไขปัญหากับภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นค่ะ
นะ คือไอ้เปลี่ยนรัฐบาลบ่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ดี มันก็ไม่ได้ดีนะคือยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ต้องเปลี่ยนอีกละ นะมันเสียเวลาไหม นะ แต่เท่าที่กูดูนะกูว่า รัฐบาลมึงไม่ได้เรื่องมากกว่า
บอยคะบอยรู้จักคำว่าประชาธิปไตยไหมคะ รัฐบาลบริหารไม่ดีประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกรัฐบาลชุดใหม่มาบริหารแทนไม่ใช่เหรอคะแล้วเขมรบ้านของบอยล่ะคะมีสิทธิ์เปลี่ยนรัฐบาลไหมคะอยู่ในระบอบของฮุนเซนมากี่ปีแล้วคะ40กว่าปีแล้วไม่ใช่เหรอคะมีอะไรดีขึ้นมาบ้างประเทศพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้างคะไหนบอกว่าประชาธิปไตยล่ะคะทำไมถึงไม่สามารถมีใครไปเปลี่ยนรัฐบาลได้เลยอะค่ะทำไมปล่อยให้ฮุนเซนครอบครองระบอบมานานถึง40ปีล่ะคะอย่าบอกนะคะว่า ฮุนเซนบริหารประเทศดีแล้วอะค่ะ ประชาธิปไตยแบบไหนคะ ประชาธิปไตยปลอมๆ เอาไว้หลอกประชาชนโง่ๆหรือเปล่าคะบอย
เชฟไทยสายฮา สถานีเว้าพื้นคน